สำหรับวันนี้นะครับ กลุ่ม NoomChristianPingpong ก็จะแนะนำให้พี่น้องรู้จักกับพระคัมภีร์นะครับ การแสวงหาพระเจ้าอย่างหนึ่งที่เราคริสเตียนเรามีก็คือการอ่านพระคัมภีร์นะครับ พระคัมภีร์จะไม่ได้พูดถึงว่ามียังไงบ้าง และมีเนื้อหายังไงบ้าง แต่จะพูดถึงการอ่านที่เป็นการอ่านหลายแบบ แล้วก็ทำให้เรารู้จักพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะครับ การอ่านแบบแรกนะครับที่ผมแนะนำก็คือ อ่านจากปฐมกาลนะครับ ก็คือพระคัมภีร์เล่มแรก ปฐมกาลถึงวิวรณ์นะครับ ก็คือพระคัมภีร์เล่มจบ ถ้าพี่น้องอ่านวันละ 4 บทนะครับ ปีหนึ่งจะจบเล่มนี้นะครับ แต่ถ้าพี่น้องอ่านไม่มีเวลาหรือไม่มีสมาธิในการอ่านเพียงพอก็อาจจะอ่านเป็นเล่มนะครับ อย่างเช่น อ่านพระคัมภีร์ใหม่ จากมัทธิว แล้วก็มองดูว่าพระเจ้าคุยอะไรกับเรา และสิ่งที่เราจะนำไปประยุกต์ใช้ พระคัมภีร์ใหม่กับสดุดีเป็นต้นนะครับ หรือพระคัมภีร์ใหม่กับสุภาษิต ก็จะเป็นเรื่องคำสอนที่อยู่ในการดำเนินชีวิต แล้วก็เป็นการอธิษฐานการร้องเพลงนะครับ เดี๋ยวตัวอย่างผมจะลองใคร่ครวญพระคัมภีร์ในเรื่องสุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 5 ถึงข้อ 6 เอาแค่ 2 ข้อนะครับ ว่าพระเจ้าพูดอะไรกับเราแล้วเรานำไปประยุกต์ใช้อย่างไร พระเจ้าว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น ตอนนี้นะครับ พระเจ้าตรัสว่าให้เราวางใจพระเจ้าด้วยสุดใจ สุดจิตสุดใจจริงๆ แล้วก็อย่าพึ่งพาประสบการณ์ความรู้แล้วก็ความสามารถของเราอย่างเดียว ยอมรับรู้พระองค์ในทุกทาง พระองค์สอนเราผ่านการงานก็ได้ สอนเราผ่านลูก ผ่านภรรยาสามีก็ได้ สอนเราผ่านคริสตจักรผู้นำหรือพระคัมภีร์ก็ได้ จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น เหมือนพระเจ้าตรัสบอกว่าให้วางใจให้ยอมรับรู้ยอมที่จะถ่อมใจมาฟังเสียงพระเจ้าทุกอย่างนะครับ ตัวอย่างพระคัมภีร์เดิมแล้วนะครับแล้วที่จะตัวอย่างพระคัมภีร์ใหม่ อยู่ในยอห์นบทที่ 11 ข้อ 28 ถึง 31 พระเยซูกรรแสงนะครับ เป็นตอนที่พระเยซูไป ชุบชีวิตลาซารัสนะครับ เมื่อเธอทูลดังนี้แล้ว เธอก็กลับไปเรียกมารีน้องสาวกระซิบว่าอาจารย์เสด็จมาแล้วและทรงเรียกเจ้า เมื่อมารีได้ยินแล้วเธอก็รีบลุกขึ้นไปเฝ้าพระองค์ ฝ่ายพระเยซูยังไม่เสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแต่ยังประทับอยู่ณที่ซึ่งมาธาพบพระองค์นั้น เมื่อพวกยิวที่อยู่กับมารีในเรือนกำลังปลอบโยนเธออยู่เห็นมารีรีบลุกขึ้นวิ่งตามออกไป เขาทั้งหลายจึงตามเธอไป นึกว่าเธอจะไปร้องไห้ที่อุโมงค์ ตอนนี้เราต้องเข้าใจบริบทก่อนนะครับ ว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่พระเยซูมีชีวิตอยู่ในโลก แล้วก็พระเยซูเสด็จออกไปสั่งสอนทำการอัศจรรย์ รักษาโรคสอนคน แต่ว่าตอนนี้เป็นตอนที่น้องสาวของมารีแบบน่าจะน้องสาวของมารีนะครับ เสียชีวิต แล้วเธอก็ร้องไห้เสียใจนะครับ แล้วก็พระเยซูก็ไปช่วยชุบชีวิตในขณะที่อยู่อุโมงค์ที่ศพก็มีกลิ่นเหม็น แล้วก็คิดว่าหมดทางแล้วหมดปัญญาที่จะชุบแล้วนะครับ ให้เป็นพระเจ้าก็ทำงานอัศจรรย์นะครับ เราต้องอ่านดูบริบทว่ามันเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อย่างไร มันเป็นตอนที่กำลังดำเนินชีวิตความสัมพันธ์ของแต่ละคนอย่างไร และพระเจ้าต้องการจะสอนอย่างไร ว่าถึงความรักความเมตตาของพระองค์ ความใส่ใจความเข้าใจรายละเอียดของเราที่พระองค์ทรงมีนะครับ ก็สำหรับพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ ขอให้พี่น้องมีความสุขในการอ่านแสวงหาค้นคว้าแล้วก็ให้พระคัมภีร์เป็นจริงในชีวิตเรานะครับ ชีวิตดังกว่าคำพูดครับ พระเจ้าอวยพร